สวัสดีค่ะพบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำสปอตปรับเพิ่มขึ้น สามสิบเก้า ดอลลาร์ แล้วก็วันศุกร์ขึ้นแรง สามสิบหก ดอลลาร์ ปิดตลาด สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ หลังจากที่พาวเวลประธานเฟด มีการส่งสัญญาณว่าเฟด จะลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมเฟดประจำปีที่แจ็กสันโฮลนะคะ พาวเวลก็ยังเป็นห่วงแล้วก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของข้อมูลการจ้างงานแล้วก็เงินเฟ้อที่รอเปิดเผยอยู่ นะคะทองคำขึ้นแรงแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากการที่ เฟดเตรียมที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ส่วนประเด็นสำคัญสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็เป็นเรื่องของ รัสเซียยูเครนนะคะซึ่ง หลังจากที่ทรัมป์ก็มีการประชุมสุดยอดกับทางด้านปูตินนะคะแล้วก็วันจันทร์ที่ผ่านมาก็มีการประชุมกับผู้นำยูเครน ผู้นำทางด้านยุโรปค่ะ ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะแต่ว่าสหรัฐอเมริกาก็เน้นย้ำว่าจะให้ ความมั่นคงกับทางด้านยูเครนนะคะคือพูดง่ายๆก็จะไม่ให้ทางด้านรัสเซียมารุกรานได้ง่ายๆ นะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูนะคะว่าข้อเสนอข้อแลกเปลี่ยนจะเป็นยังไงกัน นะคะ แล้วก็มีการจัดเตรียมการประชุม สามฝ่ายสหรัฐรัสเซียยูเครนนะคะเป็นประเด็นที่ต้องติดตามต่อไป ประเด็นอื่นๆนะคะสัปดาห์ที่แล้วมีข่าวผู้ว่าการเฟดลิซ่าคุกเนี่ย ถูกข้อกล่าวหาว่าฉ้อโกงให้ข้อมูลเท็จการกู้เงินซื้อที่อยู่อาศัยนะคะ ทรัมป์ก็เรียกร้องให้ผู้ว่าการเฟดท่านนี้ออกจากตำแหน่งนะคะหลายฝ่ายก็ เรียกร้องให้พาวเวลปลดผู้ว่าการเฟดท่านนี้ออกจากตำแหน่งนะคะ ก็เป็นประเด็นที่ คิดว่าก็คงเป็นประเด็นต่อไปนะคะเพราะว่าถ้าเกิด ออกจากตำแหน่งเนี่ยก็ต้องมีการแต่งตั้งผู้ว่าการเฟดท่านใหม่เข้ามานะคะและเชื่อว่าแนวนโยบายก็น่าจะลดอัตราดอกเบี้ย ยู บี เอส มีการปรับเพิ่มเป้าหมายราคาทองคำ ว่าจะแตะ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ในไตรมาสสองปีหน้านะคะทางด้านกองทุน เอส พี อาร์ สัปดาห์ที่แล้วขายทองคำออกมา แปดจุดห้าเก้า ตันค่ะ สัปดาห์นี้ติดตามตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองของสหรัฐแล้วก็ตัวเงินเฟ้อ Core พี ซี อี นะคะ จี ดี พี ไตรมาสสองประกาศวันพุธค่ะตลาดคาดว่าขยายตัว สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน Core พี ซี อี ประกาศวันศุกร์ เดือนกรกฎาคมตลาดคาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้นสาม เอ่อเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายเดือนนะคะ ก็ทรงๆตัวนะคะจากเดือนก่อน สำหรับราคาทองคำวันนี้น่าจะมีแรงเทขายออกมานะคะเราก็เชื่อว่าการปรับฐานลงไปเนี่ยก็เป็นการปรับฐานเพื่อขึ้นได้ต่อ แนวรับ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะแนวต้าน สามพันสามร้อยแปดสิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคมวันเสาร์ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจากวันศุกร์นะคะ ทั้งสัปดาห์ขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ แนวรับ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท แนวต้าน ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะ ท่านที่เข้าไปซื้อเก็งกำไรมีอยู่ นะคะ อาจจะขายทำกำไรออกไปก่อน หรืออีกกลยุทธ์หนึ่งก็ถือต่อไปและ profit run นะคะ อยาก trading นะคะ ก็ trading ตามกรอบได้ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ Gold Future แนะนำ trading ตามกรอบค่ะ สามพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สามพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ส่วน Gold Line Future Trading ตามกรอบ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทกับทิศทางวันศุกร์กลับมา แข็งค่าขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะคะ อยู่ที่ สามสิบสอง บาท สามสิบหก สตางค์นะคะ เป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงมาก ดอลลาร์ index นะคะ จาก เก้าสิบแปดจุดหกแปด ก็เป็น เก้าสิบเจ็ดจุดแปด นะคะ อ่อนค่ามากจากแนวโน้มดอกเบี้ยของเฟดที่เป็นขาลงนะคะ แนวรับ เงินบาท สามสิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์นะคะ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ยู เอส ดี Future สัญญาเดือนกันยายนแนวรับ สามสิบสอง บาท ห้า สตางค์นะคะ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสอง บาท สี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ